โอ้ ตื่นครับตื่นทำแบบเสียงเสียง สวัสดีครับผมอยู่กับหนุ่มสกลคนสว่างครับผม มื้อนี้ก็ มาหนองน้ำหนองเก่าแล้วครับ แต่ว่าเฮามีแนวมาล่องครับผมเนาะสิเป็นหยังเฮามาลุ้นกันครับ กลางแม่น้ำเลยครับนี่ น้ำเลิกครับ ขาวดีเมื่อคืนหิมะลงครับ มันก็เลยขาวเต็มหนองเลยครับเนาะ ไปครับลงไปน้ำกันครับผมไปลุ้นว่ามีแนวเห็ดหยังเนาะครับเนาะกลางแม่น้ำครับ เดี๋ยวจะพาไปลุ้นเบิ่งเนาะ การเฮาที่ย่างได้เนี่ย น้ำแข็งมันหนาทำใดเนาะครับเนาะ กลางแม่น้ำเลิกๆน้ำเลิกเลยครับเบิ้งขั้นคู่เลยครับ เลิกประมาณสี่เมตรห้าเมตรได้ครับเนาะ ไปครับลง ไปลุ้นน้ำกันครับผม โอ้หนาครับหนา ลั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บปะเลยครับ นี่ครับอุปกรณ์เฮา สิมาวัดเบิ้งครับ ลั่นไปย่างไปกลางน้องนึงครับ ลั่นปุ๊บปะปุ๊บปะเลยครับ <laughs> เสียวอยู่ครับเสียวอยู่ เดี๋ยวเฮาสิ ไปรุ่นกันเลยครับกลางน้องครับอุปกรณ์เฮามาแล้ว นะครับผมย่างมาบางนึงนี่ลั่นปูปะปูปะเลยครับ เสียวอยู่ครับย่างมาบางนึงนี่ กลางน้องน่ะ ลั่นปูปะปูปะเลยครับ เอาให้เสียเวลาเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ อุปกรณ์ เอาครับ กับ นี่ครับ ตลับเมตร นะครับเนาะเดี๋ยวขยับหน่อยนึงครับผม นี่ครับผมจะพามาเจาะครับ เจาะนี่เลย ผมจะพามาเจาะเบิ่งเนาะครับเนาะ เอามองนี่เลยนะครับเนาะ แล้วก็ อ่าครับเคลียร์เนี่ยออกก่อนเลยครับ นะครับเนาะ ครับผมเคลียร์ออกก่อน นะครับ มาครับบัดนี้ ก่อนเฮาสิเจาะเนาะครับเนาะก็กลับ แม่น้ำก่อนครับผม อนุญาตขอเจาะเด้อครับเด้อ สิลองเบิ่งครับเนาะ สิหนาทำใดนะครับอุปกรณ์เนาะ เอาเลยเนาะครับเนาะ โอ้ตื่นครับตื่นว่ามันน้ำแข็งแตก โอ้ ลงลงพี่แล้วครับยังยังบ่สอดอยู่ครับ สอดน้ำแล้วครับผม จำนี่เลยครับ นะครับเนาะ บัดเลยครับ โจะยากครับผมนะครับ นี่นะครับดอกมัน ลงไปประมาณ สิบสองเส้นครับผม เห็นไหมครับสิบสองเส้น ตั้งสอดครับน้ำแข็ง ความหนา มาครับบัดนี้ มาเบิ่งเนาะครับเนาะ นะครับผม เดี๋ยวเราจะย้อนตลับเมตรลงเบิ่งเนาะครับว่ามันหนาส่ำใดครับ เกาะเนาะครับให้มันเกาะครับผม ให้มันเกาะ มันสิบเอ็ดสิบสองเส้นครับผม ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ความหนาครับ แต่ว่ามองกลาง มองกลางนะครับยางมาลั่นปุปะปุปะรถแต่หักลั่นนี่ซื้อครับ บ่ปันบ่อัน บ่แตกครับบ่รู้ โอ้หนาครับหนา สิบเส้นเลยครับ นะครับเนาะ อ่ะสรุปว่าหนาเนาะครับเนาะ นะครับเจาะลงไปแล้ว มึงนะครับ โอ้ครับโอ้เสียงลั่นปุปะปุปะอยู่ครับ ได้ยินบ่ครับ เสียงน้ำแข็งลั่นนะครับ ปุปะปุปะเลย อ่ะก็ คลิปนี้เรามาเจาะ เจาะให้เบิ้งเนาะครับว่ามันหนาทำไรครับผม สิบเส้นขึ้นนะครับเนาะ จังได้กะ พามาเล่นน้องน้ำน้องเก่าแล้วครับมาเจาะเบิ้งว่ามันหนาทำไรเนาะครับเนาะ เห็นเนาะครับเนาะทั้งหลัง เนาะ ปลอดภัยครับมองนี่ คือมองกลางครับ มองกลางจากลั่นอยู่เห็นบ่ครับเป็นเส้นไป นี่เป็นเส้นไปนั่นแหละครับมองมันลั่นปุ๊ปะปุ๊ปะไป นะครับเนาะจังได้กะ จบคลิปสำนีเนาะครับเนาะมื้อนี้มาเจาะให้เบิ้งครับความหนาของน้ำแข็งเนาะ ครับผมกลางแม่น้ำลึกประมาณสี่เมตรห้าเมตรครับ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่นะครับเด้อหนุ่มสกลคนสว่างครับผม จังได้ก็ปิดคลิปเท่านี้นะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ